ตำน้ำจิ้มพริก50เม็ด
นับแล้วเหรอ
นับแล้วพี่น้องอีกนิดหนึ่ง เห็ดผึ้งขมจะยำนะคะ สีลาบค่ะสีลาบนี่พริกผงค่ะพริกผงใส่ไป ผงนัวค่ะ แล้วก็ข้าวคั่วอ่ะข้าวคั่วค่ะพี่น้องแล้วก็น้ำปลา แล้วก็ผักใส่ไปเลยค่ะมานี่คนเดี๋ยวบีบบักนาวใส่ด้วยพี่น้องมานี่มะนาวค่ะ จะมีเห็ดออเรนจิผสมนิดๆนะคะคนค่ะคนนี่พี่น้องจะเสียบมาค่ะมาไปเทเลยบัดนี้เทใส่จานเลยค่ะบัดเทเลยค่ะก้อยเห็ดผึ้งขมค่ะน้ำยำพริก50เม็ดด้วยค่ะนี่น้ำจิ้มกุ้งแช่ค่ะเอา